ผบ.ร้อยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 พาลุยสนามทุ่นระเบิด เหตุเกิดที่ช่องพระพลัยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงปีพ.ศ. 2527 ในเดือนเมษายน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จากค่ายปักธงชัยได้รับภารกิจในการขึ้นยึดเนิน 642 ช่องพระพลัย เราก็สามารถยึดเนิน 642 ช่องพระพลัยกลับคืนมาจากทหารเวียดนามได้ในเวลาต่อมาแม้ว่าจะถูกยิงต่อต้านด้วยปืนใหญ่ จำนวนมาก แต่ภารกิจก็สำเร็จด้วยดีโดยไม่มีใครได้รับอันตราย ในเวลาต่อมาหลังจากที่ยึดเนิน 642 ช่องพระวลัยคืนมาจากทหารเวียดนามแล้ว กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ที่นำโดยจ่าสิบเอก ประพันธ์ธนพัฒน์ผบ.ร้อยกองร้อย 911 ก็ได้ จัดชุดออกลาดตระเวนกวาดล้างซุ่มโจมตี บริเวณบนเนิน ทางขึ้นเนิน 642 ฝั่งประเทศกัมพูชา ในแต่ละวัน เราก็จะได้รับการ ยิงจากปืนใหญ่ของทหารเวียดนามเข้ามา เรียกว่าตก บริเวณในพื้นที่ใกล้เคียงนั้นอย่างสนั่นหวั่นไหวกึกก้องทุกวันทุกวัน แม้แต่ในเวลากลางคืนเขาก็ยิงเข้ามาโดยไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน ยิงแบบสเปะสปะตกระเบิดไปทั่วนะครับ ในเวลากลางวันเราก็จะชุดออกลาดตระเวนและก็ซุ่มโจมตีทหารเวียดนามที่จะขึ้นมาบนเนิน 642 เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าทหารเวียดนามจะขึ้นมายึดแย่งชิงเนิน 642 คืนหรือไม่ การตั้งฐานอยู่ที่ บนเนิน เทือกเขาลูกนั้นตรงช่องพระพลัยพวกเราก็ตั้งเป็นฐานลอยนะครับโดยอาศัยไปหลบอยู่ตรงหน้าผาเพราะว่าทหารเวียดนามยิงปืนใหญ่เข้ามาทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าหากเราไม่มีที่ กำบังเราอาจจะ ได้รับการสูญเสียก็ได้ทางผบ.ร้อย 9111 ก็พาพวกเราไปอยู่ตรงหน้าผา มีอยู่วันหนึ่งนะครับขณะที่เราจัดชุดออกลาดตระเวน กวาดล้างซุ่มโจมตีทหารเวียดนามที่ช่องพระพลัย ครั้งนั้นเราก็ทำงานร่วมกับเขมรแดงผบ.ร้อย นำกำลังหนึ่งชุดปฏิบัติการเข้ากวาดล้างและก็ซุ่มโจมตี ร่วมกับทหารเขมรแดง วันนั้น ในสมรภูมิช่องพระพลัยเต็มไปด้วยกับระเบิดทุ่นระเบิด ปรากฏว่า บนเนิน 642 ที่เราเคยไปลาดตระเวนทุกวันทุกวัน แต่วันนั้น ขณะที่เดินนำหน้าไปโดยจ่าจ่องและก็เล็กสิงห์ปืนไว ตามด้วยผู้กองและก็พวกเราอีกหลายๆคนรวมกัน ปรากฏว่า สังเกตให้ดีนะครับเราไปปรากฏว่าพื้นที่ที่เราเดินไปตรงเส้นทางเล็กๆที่เราเดินไปนั้น มันมีสิ่งผิดปกติก็คือมีหลุมที่กำลังรอยขุดใหม่ๆอยู่นะครับพวกเราก็เลย นั่งลงผู้กองก็สั่งให้เรานั่งลงนะครับแล้วก็เคลียร์ ค้นหากับระเบิดปรากฏว่าเต็มไปด้วยนะครับ ตรงเส้นทางที่เราเดินไปนั่นน่ะ มันมีกิ่งไม้มีใบไม้ปิดอยู่พอเราเกลี่ยใบไม้ออก เราก็จะเจอหลุมเล็กๆแล้วก็ แซะเอามีดแซะ ปรากฏว่าเป็นกับระเบิดชนิด PMN หรือว่าปินโตจำนวนมากเลยตอนนั้น ก็ไม่รู้ว่าพวกเราผ่าสนามทุ่นระเบิดนี้เข้าไปได้ยังไงโดยไม่มีใครเหยียบเลยสักคนเดียว รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดวงดีมากๆวันนั้น จ่าจอง กับพวกเราทุกคนก็จริงๆแล้วระเบิดชนิดนี้มันก็กู้ไม่ยากนะครับก็ช่วยกันเก็บกู้ ทางผบ.ร้อย911แล้วก็ผู้กองประพันธ์นี่ก็ เก็บกู้ได้จำนวนมากรวมทั้งเล็กสิงห์ปืนไวและก็จ่าจ่องและพวกเราทุกคนนะครับก็พากันกู้ระเบิดในขณะที่กู้ระเบิดอยู่นั้นเราก็วางกำลังคุ้มกัน ก็ ป้องกันทหารเวียดนามเข้าโจมตีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ตรงตีนเขานั้นก็ไปมี ฝั่งทหารเวียดนามเขาอยู่แล้ว ซึ่งโชคดีวันนั้นนะครับ เวียดนามไม่รู้ว่าพวกเราเข้าไปบริเวณนั้น เขาจึงไม่ได้มาซุ่มโจมตีเราแต่ว่าเขา ดักระเบิดไว้เป็นจำนวนมากเป็นสนามทุ่นระเบิดเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง <coughs> การดักระเบิดของทหารเวียดนามเขาดักเป็นแบบสนามทุ่นก็มีวางระเบิดห่างกันก็ประมาณ1 ศอกนะครับ ประมาณ30 เซน40 เซน สลับฟันปลาเต็มไปหมด ระเบิดตรงนั้นเรากู้ได้ประมาณเป็นร้อยๆลูกเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีทหารพรานของเราคนใดคนหนึ่งนี้ไปเหยียบระเบิดเข้านะครับ ทางทหารเวียดนามเขาก็วางแผนอยู่แล้วนะครับในฝั่งประเทศกัมพูชาห่างไปไม่กี่กิโลเมตรเขาก็มีปืนใหญ่มีจรวดท่อเขาก็จะยิงถล่มพวกเราทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นยุทธวิธีของผู้ก่อการร้าย ฝ่ายเวียดนามนะครับที่ ทุกครั้งที่มีการปะทะกันเขาก็จะยิงปืนใหญ่เข้าสนับสนุน เรียกว่าถ้าเขาดักระเบิดไว้แบบนี้ถ้าเราไปเหยียบระเบิดตู้มนะครับเขาได้ยินเสียงระเบิดเขารู้เลยว่าระเบิดของเขานั้นมีพวกเราเข้าไป เขาก็จะยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่ โดยที่ยิงเข้ามานี่แบบหนาแน่นมากนะครับเพราะเขายิงเข้ามาแต่ละวันละวันแต่ละครั้งนี่เป็นร้อยๆลูกเลย ซึ่ง สิ่งที่เจอมากที่สุดก็รู้สึกว่ามันเป็นจรวดท่อนะครับเขายิงมา จรวดท่อชนิด40ลำกล้องนะเขายิงมาทีหนึ่งก็นาทีละ100 กว่านัดเลยเท่าที่ผมนับดู แต่พวกเราก็โชคดีนะครับ มีหัวหน้าดีมีการวางแผนที่ดีนะครับ เมื่อเรา ไปลาดตระเวนนะครับถ้าหากว่ามีการ ปะทะกันเราก็ต้องรีบออกจากจุดนั้นนะครับเราเองก็ต้องหยุดออกมาจากจุดนั้นอย่างเร็วที่สุดหาที่หลบซ่อนที่กำบังเป็นหน้าผา เพราะว่าไม่นานต่อมามันก็จะยิงปืนใหญ่ถล่มเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งไทยเราก็มีปืนค82นะครับปืนค100 มม.ปืนปรส75แล้วก็มีปืนใหญ่จากกองทัพภาคที่2ที่เขายิงสนับสนุนเมื่อเราร้องขอไปนะครับ การรบ ระหว่างประเทศก็คือรบกับทหารเวียดนามมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ซึ่ง การรบที่สมรภูมิช่องพระพะไล จะว่าหนักก็ พวกเราก็ไม่เจอหนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีการสูญเสียนะครับกองร้อย911ก็มีคนที่สูญเสียก็แค่คนเดียวนะครับที่ได้รับ พิการ แต่ไม่มีใครเสียชีวิตเลย ส่วนก่อนหน้านั้นนะครับที่ทางทหารหลัก ทางทหารราบของกองทัพภาคที่2ก็มีรับการก็ได้รับการสูญเสียอย่างมากเลย จากการ ยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่ด้วยจรวดของทหารเวียดนามในฝั่งประเทศกัมพูชา แต่ว่าทหารพรานชุดที่ผมไปเนี่ยกองร้อย911นี้ดวงดีมากนะครับแม้ว่าจะถูกถล่มปูพรม นาที100กว่านัดแต่พวกเราก็ ปลอดภัยเพราะว่าการวางกำลังของเรานี้ถือว่าหัวหน้าเราวางแผนได้ดีนะครับตอนนั้นหัวหน้าหรือว่าหัวหน้าส่วนแยกที่คุมกำลังไปก็คือ พันโทพยมเกตแก้วนะครับ ส่วนหัวหน้าผบ.ร้อยของเราก็คือ สิบเอกประพันธ์ไอ้จ่าสิบเอกประพันธ์ธนพัฒน์นะครับปัจจุบันท่านก็ยศพันเอก ตอนที่รบด้วยกันท่านเป็นผบ.ร้อยกองร้อย911นี่ก็ท่านยศจ่าสิบเอกนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมผบ.ร้อยไม่เป็นร้อยเอก สำหรับทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนี่ครับผบ.ร้อยเขาจะเอายศแค่จ่าสิบเอกเท่านั้น เพราะว่าแต่ละกองร้อยจะต้องรบแข่งกัน ถ้าอยากได้นายทหารหรือว่าอยากติดในร้อยก็ต้องนำกำลังเข้าไปรบให้เก่งที่สุดให้มันเรียกว่ามีคะแนนเข้าตากรรมการ ปีหนึ่งเขาก็จะพิจารณาทีหนึ่งนะครับทำให้ ได้เลื่อนยศจากจ่าสิบเอกเป็นร้อยตรีนะครับ นี่คือ การทำงานของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยว่า ทำไมผบ.ร้อยจึงมียศแค่จ่าสิบเอกเหตุผลก็ดังที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสทองของจ่าสิบเอกที่มาเป็นผบ.ร้อยอยู่ในค่ายปักธงชัย ต้องรบแข่งกันเพราะว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยมีทั้งหมด32กองร้อย แต่ละกองร้อยก็ต้องทำผลงานให้เข้าตากรรมการนะครับแล้วจะได้พิจารณาติดนายทหาร เอาดาวมาติดบ่านั่นเอง สำหรับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911นี้เป็นกองร้อยที่ มีดาวมากที่สุดในค่ายปักธงชัยคือ17ดวง คือเขาจะพิจารณาผลงานจากการให้ดาวนะครับมีเด่นดาวประจำ ดาวเอามาติดธงประจำกองร้อยเนี่ย ปีหนึ่งเขาจะพิจารณาผลงานแต่ละกองร้อยซึ่งมีทั้งหมด32กองร้อย ว่ากองร้อยไหนมีผลงานดีเขาก็จะทางกองทัพบกก็จะติดดาวให้ ส่วน บางกองร้อยก็ปะทะหนักมากมีการสูญเสียจำนวนมากทั้งปีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดาวเพราะว่าถือว่าแม้ว่าจะทำงานหนักแม้ว่าจะปะทะอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่การสูญเสียเยอะ เขาก็ไม่พิจารณาให้ดาวนะครับ นี่คือวิธีการพิจารณาดาว ซึ่ง ในค่ายปักธงชัยเขาจะรู้จักกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ฉายาจอมอัศวินดีเพราะว่าเป็นกองร้อยที่มีดาวมากที่สุดในค่ายปักธงชัยนั่นเอง ซึ่งภารกิจในแต่ละภารกิจที่ได้รับมอบสังเกตดูก็น่าแปลกนะครับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมอยู่นะ จะไม่ค่อยมีการสูญเสียเท่าไหร่นะครับแต่ภารกิจก็จะสำเร็จ ถามว่ารบเก่งไหมก็ไม่รู้นะครับทุกกองร้อยเขาก็รบเก่งกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่า เพียงแต่ว่ากองร้อย911ของเราเนี่ยมีการสูญเสียน้อยแค่นั้นเองเราก็เลยเข้าไปกับเงื่อนไขทำให้กองร้อย911ได้รับดาว ในแต่ละปีที่มีการพิจารณาผลงานนะครับผบ.ร้อยทุกคนที่มาเป็นผบ.ร้อยอยู่กองร้อย911ก็จะติดนายทหารทุกคนนะครับ จ่าสิบเอกต่างๆที่สมัครไปราชการพิเศษที่ค่ายปักธงชัยต่างก็อยากมาเป็นผบ.ร้อยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ทั้งนั้นเพราะว่า กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ผบ.ร้อยทุกคนที่มาเป็นก็จะได้รับ การเลื่อนยศเป็นร้อยตรี เพราะว่าผลงานดีเด่นนั่นเองนะครับการปกครองของ ภายในกองร้อย911ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ากองร้อย911เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนอีสานทั้งนั้นเลยนะครับ คนอีสานนี้จะพูดง่ายนะครับบอกง่ายเชื่อฟังเจ้านายนะครับไม่มีปัญหา กินง่ายอยู่ง่ายนะครับใช้ไปรบตรงไหนชี้มือไปตรงไหนแม้ว่าจะมีข้าศึกอยู่เต็ม แม้ว่าการเข้าไปอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาแต่ทุกคนก็ไปอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ นั่นคือ หัวใจของนักรบ ลูกอีสานจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911นะครับ ไม่มีปัญหาขอให้บัญชามาเถิดนายนะครับเช่นเดียวกันกับการยึดเนิน642ช่องพระพลัยแห่งนี้ก็เช่นกันนะครับ แม้ว่าจะถูก ข้าศึกทหารเวียดนามเนี่ย ยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่ด้วยจรวดอย่างมากมายเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วก็มีกับระเบิดทุ่นระเบิดเป็นแสนๆลูกนะครับ จากการคำนวณคาดว่ากับระเบิดทุ่นระเบิดที่ทหารเวียดนามและก็ทหารเขมรแดงที่ดักไว้ตามแนวชายแดนตรงที่เราฝ่าสนามขึ้นไปบนเนิน642นะ ป่าทั้งป่าเต็มไปด้วยกับระเบิดทุ่นระเบิดนะครับ เป็นแสนๆลูกคาดว่าเพราะว่า ตอนที่เราเดินขึ้นไปแทรกซึมขึ้นไปที่เนิน642นะเราสังเกตดูตามต้นไม้ต่างๆนะครับ จะเต็มไปด้วย กับระเบิดนะครับ ของจีนนี่ก็คือทหารเขมรแดงที่อยู่ในพื้นที่เขาดักไว้นะครับเป็น ดักไว้เป็นแบบกบกระโดดบ้างไม่กระโดดบ้างก็เต็มไปหมดมองไปทางไหนก็เห็นแต่ระเบิดนะครับส่วนในพื้นดินในเส้นทางที่เราเดินไปก็จะถูกทหารเวียดนามดักไว้ เป็นกับระเบิดชนิด PMN หรือว่าปินโตที่เราเรียกสีน้ำตาลนะครับเป็นของโซเวียตที่ทหารเวียดนามนำมาใช้ ในการดักสังหารทหารไทยอยู่ที่ช่องพระพลัย ดังในภาพท่านเห็นนะครับที่ผมลงภาพให้ท่านดูนี้ก็คือภาพเหตุการณ์จริงในสมรภูมิช่องพระพลัยในครั้งนั้นนะครับ ผู้กองประพันธ์ธนพัฒน์ ท่านก็เก็บกู้นะครับเก็บกู้กับระเบิด แล้วก็ มีกำลังพวกเราก็วางกำลังคุ้มกัน ซึ่ง การอยู่บนเนิน642ช่องพระพลัยการทำงานที่นั่นเสี่ยงกับระเบิดทุ่นระเบิดของทหารเวียดนามมากเราออกลาดตระเวนแต่ละวันนะครับเรากู้ได้เต็มไปหมดเลยนะครับ นอกจากระวังกับระเบิดทุ่นระเบิดแล้วยังต้องระวังเวียดนามก็จะซุ่มโจมตีเราด้วย เราต้องไปอย่างเงียบกริบที่สุดและก็เคลื่อนไหวไหวตัวหนีจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเพราะว่าหากมีการปะทะกันขึ้นนะครับ เวียดนามก็จะใช้ปืนใหญ่ยิงนะครับยิงถล่มตรงจุดที่ปะทะกันโดยเขาก็จะเคลื่อนไหวออกไปทหารเวียดนามเขาก็จะมาเป็นแบบกองโจรนะครับเขาจะมาไม่มาก ที่เขามามากก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมอยู่นี่ได้ลงมาจากเนิน642แล้ว เพราะว่าขึ้นไปอยู่บนเนินนั้นไม่ได้อาบน้ำมาครึ่งเดือนนะครับ มันก็กันดารนะบนนู้นไม่มีน้ำบนภูเขา ก็เอากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่959ผีกองกอยขึ้นไปสับเปลี่ยนนะครับพอเราลงมานะครับผมก็ลงมาอยู่ด้านล่าง มาอยู่อีกเนินหนึ่ง ก็ไปหาอาบน้ำอาบท่านะครับเพราะว่าพวกเราขึ้นอยู่บนนู้นมันก็เครียดในแต่ละวันนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าถูกฆ่าศึกหรือว่าถูกทหารเวียดนามเข้าโจมตีแล้ว การที่จะหนีรอดลงมา ก็คงจะยากนั่นเองนะครับซึ่งขึ้นไปตอนนั้นก็มี3พี่น้องด้วยกันนะครับ นอกจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่9111กองร้อยขึ้นไปแล้วนะครับในกองร้อย911ก็มีผมนะครับมีน้องชายผมแล้วก็มีพี่วงพี่ชายคนใหญ่อยู่ด้วยกันนะครับสมรภูมินี้เรารบด้วยกันทั้ง3คนเลยแต่ทุกคนก็รอดปลอดภัยมาด้วยดีนะครับไม่มีใครเป็นอะไร แต่ว่าหลังจากที่เราลงมาแล้วนะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่959ฉายาผีกองกอย ก็ได้จัดชุดออกลาดตระเวนและก็ซุ่มโจมตีตรงทางขึ้นเนินนะครับในฝั่งประเทศกัมพูชา ปรากฏว่าทหารเวียดนามนะครับก็ได้ขึ้นมา เพื่อที่จะมาแย่งชิงยึดเนิน642คืนนั่นเองนะครับก็เกิดการปะทะกันอย่างหนักเลยเนื่องจากว่าทหารพรานจากกองร้อย959ผีกองกอยนี้ไปกันแค่12นายนะครับไปซุ่มโจมตีอยู่แต่ทหารเวียดนามมาเป็นร้อยนะครับไม่อาจที่จะต้านทานการบุก ถล่มของทหารเวียดนามได้นะครับทำให้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่959ผีกองกอยนี้ก็ต้องล่องหนเหมือนผีกองกอยเลยนะครับ ก็ต้องล่องหนเลยนะครับ ก็ต้องรีบนะครับเพราะว่ามันถูกข้าศึกเนี่ยถูกทหารเวียดนามเนี่ยยิงโจมตีอย่างหนักหน่วง ไอ้ทหารพรานของเราที่ยิงปืนกลจานนะครับ รัวหมดแม็กรัวหมดสายสายหนึ่งก็100นัดนะครับไม่สามารถที่จะเอาสายใหม่มาเปลี่ยนได้ทันเนื่องจากว่า ทหารเวียดนามนี่ เขาจะยิงต่อสู้แล้วเขาก็วิ่งชาร์จเข้ามานะครับทำให้ ทหารพรานของเราที่ปะทะวันนั้น ไม่สามารถที่จะบรรจุกระสุนได้ทัน จำเป็นที่จะต้องทิ้งปืนกลจานแล้วก็วิ่งหนี เอาตัวรอดนะครับ แต่โชคดีวันนั้นนะครับ ตะวันมันกำลังจะตกดินพอดีที่หนีออกมาเพราะพอดี วิ่งไปตามสันเขาเพื่อจะกลับมาที่ฐาน ตะวันก็เริ่มรับ ตกดินก็เริ่มมืดสลัวแล้วนะครับทหารเวียดนามวิ่งตามมาไม่ไกลเขาก็ได้กลับคืนไป ทำให้ทหารพรานจากกองร้อย959ผีกองกอยนี้ก็รอดนะครับไม่มีใครถูกยิงแต่ก็คาดว่าคงจะสังหารทหารเวียดนามได้จำนวนมากเหมือนกันเพราะว่า จากการพูดคุย จากการให้ข่าวของ คนที่ไปซุ่มโจมตีเขาบอกว่าเห็นมันวิ่งขึ้นมาดาหน้าขึ้นมาเนี่ย เรายิงกดยิงเนี่ยจึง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 รัวปืนกลจานใส่นะครับ มันตายเกลื่อนในขณะที่มันตายเกลื่อนส่วนที่ไม่เจ็บไม่ตายมันก็วิ่งดาหน้าเข้ามาเป็นร้อยเนี่ยเป็นร้อยคนเลยนะครับทำให้ทหารพรานเรา12คนนี้จำเป็นจะต้อง วิ่งหนีออกจากจุดนั้นนะครับ หลังจากที่หนีมาไม่ไกลนะครับหลังจากที่ทหารเวียดนามตามมาแล้วไม่ไกลเขาก็กลับขึ้นไปนะครับหลังจากที่เขากลับขึ้นไปแล้วเขาก็ยิงปืนใหญ่นะครับตอนนี้ เขาคาดว่าเราอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับแต่ทหารพรานของเราก็ฉลาดนะครับกองร้อย959ก็หนีมาหลบอยู่ตรงหน้าผา ทหารปืนใหญ่จากทหารเวียดนามเขายิงมาถ้าเขายิงกดต่ำลงมามันก็จะชนกับภูเขาฝั่งที่เราหลบซ่อนอยู่มันไม่ถูกเรานะครับมันถูกภูเขา ถ้าเขายกสูงมันก็จะเลยจุดที่ทหารพรานกองร้อย959ซุ่มอยู่หรือว่าซ่อนตัวอยู่นะครับ เขาก็ยิงถล่ม อย่างหนักหน่วงรุนแรงเลยแต่ทุกคนก็ปลอดภัย นี่คือยุทธวิธีการรบที่แสนชาญฉลาดของทหารพรานของเรานะครับ ซึ่งแม้ว่าเนิน642ที่กองร้อย911ยังยึดได้แต่พวกเราก็ไม่ได้ไปยึดอยู่ตรงเนิน642นะครับ เราออกมาจากจุดนั้นซึ่งมันเป็นพื้นที่สังหารที่ทหารเวียดนามเขามาร์คพิกัดไว้แล้ว เราอ้อมมาเรามาอีกด้านซ้ายของภูเขานะครับห่างมาประมาณ500เมตรมันก็จะมีหน้าผาอยู่แล้วก็ไปหลบซ่อนอยู่ตรงหน้าผา เมื่อปะทะกันปุ๊บเมื่อทหารเวียดนามเขา ปะทะกับเราเขาก็ถอนกำลังกลับไปเขาก็จะยิงปืนใหญ่ลง ถล่มตรงที่เราปะทะกันตรงเนิน642ตรงหัวเขานะครับ ตรงช่องพอดีเลยนะครับทำให้พวกเรานี่ปลอดภัยเพราะเราอยู่ห่างจากจุดนั้นถึง500เมตรนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่ช่องพระพะไล ที่ผม ได้นำภาพมาให้กับ FC ได้ดูว่าทหารพรานจู่โจมจากกองร้อย911ค่ายปักธงชัยของเรา ขึ้นยึดเนิน642ครั้งนั้นต้องฝ่าสนามทุ่นระเบิดมากมายต้องช่วยกันเก็บกู้นะครับ ซึ่ง กว่าจะยึดเนินแห่งนี้ได้ทหารหลักของเราหลายหน่วยที่เขาปฏิบัติการเข้าปฏิบัติการกันก่อนนะครับเขาก็ได้รับการสูญเสียอย่างมากมายเลยนะครับเจ็บตายพิการจำนวนมากเลย จนมีคำสั่งให้ ค่ายปักธงชัยเข้ายึดเนินในเวลาต่อมาโดย พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดียศในปัจจุบันนะครับท่านก็ตอนนั้นท่านยศพลตรีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านเป็นผบ.พลร.6 ซึ่งในภาพก็จะเห็นว่าท่านมามอบภารกิจให้กับพวกเรานะครับ โดยมี พันโทพยมเกตแก้วนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆท่าน นะครับอยู่ด้านโน้นที่มองเห็นยืนไกลๆนั่นแหละครับ ท่านก็มอบภารกิจว่าให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยขึ้นยึดเนิน642ให้ได้ผลักดันทหารเวียดนามออกไปจากแผ่นดินไทยให้ได้ และก็ท่านบอกว่าท่านเชื่อมั่นในฝีมือของนักรบค่ายปักธงชัยนะครับ ก็ในที่สุดนะครับพวกเราก็สามารถยึดเนิน642ได้ ตามที่ท่านเป็นบัญชามานะครับแต่ว่า เป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ แม้ทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีประวัติการรบ ที่เขาบันทึกไว้ ในการรบกับทหารเวียดนาม ที่ช่องพระพลัยเลยนะครับซึ่งเขาก็มีอนุสาวรีย์นะครับ เดี๋ยว ผมจะหาโอกาสไปย้อนรอยแล้วก็ไปดูว่าอนุสาวรีย์แห่งนั้นมันเป็นของหน่วยอื่นนะครับ แต่ผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย6กองร้อย5ฐานยิงสนับสนุน ได้เข้าปฏิบัติการ ยึดเนิน642ขึ้นมาแม้ว่าอีก5กองร้อย ก็จะวางกำลังช่วยกันสนับสนุนรวมทั้งฐานยิงด้วยครับฐานยิงของเราก็จะมีปืนปรส75ปืนค82นะครับ ปืนค100 มม.ปืนปตอนะครับดังในภาพ ก็ยิงสนับสนุนพวกเราที่ขึ้นยึดเนิน642นี้คือเรื่องจริงนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ที่หลายๆคนไม่รู้นะครับผมจึงนำมาเล่าสู่ FC ฟัง เพื่อให้รู้ว่า ช่องพระพลัยในอดีต เคยถูกทหารเวียดนามขึ้นมายึดอยู่ โดยเฉพาะลึกเข้ามาหลายกิโลไม่ว่าจะเป็นบ้าน30บ้าน40บ้าน50ของเขมรแดง ก็ถูกทหารเวียดนามเข้าโจมตีราบพินาศเป็นหน้ากลองนะครับ ก็ ในที่สุดนะครับกองทัพภาคที่2ก็เปิดยุทธการในการเข้าผลักดัน แม้ว่าทหารหลักจะพยายาม ขึ้นไปโจมตีนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ ในที่สุดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ก็ขึ้นยึดเนิน642ได้ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ประวัติศาสตร์มีไว้เพื่อศึกษาเรียนรู้ ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบว่า แผ่นดินแห่งนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ